thelist อัศจรรย์ความรู้
สนับสนุนโดยสี Super Shield Dura Clean Oxygen Plus by TOA.
สวัสดีครับคุณผู้ชม ศาสตร์แห่งแพทย์แผนจีนโบราณ ที่ต้องอาศัยความชำนาญและการสั่งสมประสบการณ์แขนงหนึ่ง นั่นก็คือหมอแมะครับ ซึ่งศาสตร์นี้จะมีที่มาที่ไปอย่างไร และในวันนี้ครับทางรายการก็ได้รับเกียรติจากคุณหมอเส็งฉัตรชัยแสงสุริยฉัตรที่จะมาร่วมพูดคุยกับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องราวของหมอแมะกันครับ สวัสดีครับคุณหมอเส็งครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอเส็งครับ การแมะและหมอแมะนั้นจริง ๆ แล้วคืออะไร และมีมาตั้งแต่ในสมัยใดครับ
สมัยก่อนหมอที่อยู่ในราชวังนะที่แม่พวกสูสีไทยเฮาอะไรพวกนี้หรือกษัตริย์รัฐในราชวงศ์เนี่ยเขาไม่แตะต้องนะเขาใช้เชือกผูกหากันประมาณสักวาหนึ่งนะเขาอาศัยการสั่นสะเทือนของเส้นด้ายแล้วก็ควบผูกเส้นด้ายหมอก็จับเส้นด้ายผูกก็ข้อมือเขาให้ชีพจรเต้นมาตามเส้นด้ายแล้วแม่เนี่ยมันคือรู้ถึงการเต้นหัวใจดีไหมกำลังอัดของร่างกายดีไหมพลังงานของร่างกายดีไหมความร้อนในร่างกายดีไหมการหมุนเวียนของเลือดเนี่ยได้รอบไหมการไหลเวียนเลือดในสมองสมบูรณ์ไหมเขายังรู้เลยคนเรามีสองส่วนนะที่ส่วนหัวใจปอดตับอีกส่วนหนึ่งคือพลังงานคือธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟสองส่วนนี้ต้องอาศัยกัน
แล้วการแมะนั้นจริง ๆ แล้วต้องใช้มือข้างไหนกันแน่ครับ
มันได้ทั้งสองข้างคือมันมีซ้ายมีขวาซ้ายบางทีปอดตับหัวใจขวาก็ใช้ลำไส้อะไรเขาก็จะแยกกันไปนะแต่ส่วนมากถ้าชำนาญแล้ว ก็เกือบมือเดียวแหละครับ
วันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอเส็งฉัตรชัยแสงสุริยะฉัตรมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับศาสตร์ทุกศาสตร์ในโลกที่ยังทรงคุณค่า เพราะนอกจากหลักการและข้อมูลแล้ว ยังเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ของผู้สืบทอดที่ประเมินค่ามิได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสีซุปเปอร์ชิลดูราคลีนออกซิเจนพลัส by TOA ด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับผมป๊อปวราวุธและ thelist อัศจรรย์ความรู้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ